กราบสวัสดีผู้ติดตามของช่อง YuGiTo ทุกท่านกันด้วยนะครับผม แล้วก็กลับมาพบกับผม YuGiTo กันอีกแล้ว และเราก็ยังอยู่กับเว็บ VIP Stone Shop นั่นเองนะครับผม แล้วก็ เรียกว่าไงดี ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กด Subscribe ช่อง YuGiTo ของเราตอนนี้ครบ 500 Subscribe แล้วนะครับผม แล้วก็เราก็จะมาทำกิจกรรมแจกของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะครับ ท่านใดที่สนใจอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ถ้าคอมเมนต์ไหนคนกดไลค์เยอะหรือแบบเสนอเยอะแบบเดียวกันก็จะทำการมาสุ่มกันอีกทีนะครับผม ว่าแบบใครเป็นผู้โชคดีนะครับ แล้วก็เป็นทางธรรมเนียมของช่องเรานะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกเดี๋ยวนี้เลยครับ โอ้ยลิ้นพัน ขอประทานโทษด้วยนะครับผม ก็กดเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับ คนนี้มีแล้ว ตอนนี้ก็มีกิจกรรมลดราคาอยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับหมดหรือยัง ยังอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ใครที่ต้องการมาลองวัดดวงก็สามารถมาจับจองกันได้นะครับผม และเรามาดูเครดิตของเรากันเลยดีกว่า เครดิตก็ตอนนี้มี 54 แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะอัดคลิปแล้วทิ้งเอาไว้นะครับ ก็ผมจะเดินทางเรียกว่าไงดี ไปแข่ง RV อยู่นครปฐมนะครับ ก็ขอประทานอภัยในแบบการที่ลงคลิปช้าด้วยนะครับผม แต่ก็จะตั้งเวลาลงไว้นะครับผม โอเค ก็เรามาถึงจานหลักของเราดีกว่าอ๋อท่านใดที่ต้องการจะเติม point เพิ่มก็สามารถทำการเติมได้ทาง TrueMoney Wallet โดยทำอั่งเปานะครับแล้วใส่ลิงก์นะทำรายการไปเลยครับ ท่านใดต้องการมาสุ่มเพชร Free Fire ก็สามารถมาสุ่มได้เลย แล้วก็จานหลักของเราวันนี้ก็คือ VIP ขีด F ใหญ่ Y ใหญ่ E ใหญ่ แล้วก็ R นะครับ อีกครั้งนะครับ VIP ขีด F ใหญ่ Y ใหญ่ E ใหญ่ แล้วก็ R นะครับผม กดเลยนะครับ หูรอบนี้9 บาทเลยนะครับ ถือว่าโอเคแล้วแล้วมีคนถามว่าโค้ดหมดแล้วใช่ครับ คือเรียกว่าไงดี ใครช้าก็อดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเร็วก็ได้ไปเลยนะครับ แต่บางอันมันอาจจะแบบเรียกว่าไงแจกเยอะหน่อยนะครับ ก็ลองมาใส่กันดูนะครับผม ก็ตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับโค้ดวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ